สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่งานเข้าของซัปโปโรแล้วนะครับหลังจากที่ทรานสเฟอร์มาร์เก็ตเว็บได้อัปเดตค่าตัวสุภโชคกองกลางดีกรีทีมชาติไทยหลังจัดไปแล้ว2แอสซิสต์ที่ญี่ปุ่นกับการลงสนามแค่น้อยนิดแต่ทำได้ยอดเยี่ยมนะครับผลงานในสนามกลับกลายเป็นว่างานเข้าคอนโซลซัปโปโรซะอย่างนั้นนะครับแต่ลุงเนวินชิดชอบมียิ้มแน่นอนนะครับงานนี้หลังจากสุภโชคสารชาติกองกลางดีกรีทีมชาติไทยถูกยืมตัวจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปร่วมทีมสโมสรคอนโซลซัปโปโรนะครับทีมชั้นนำในศึกเจลีกญี่ปุ่นก่อนที่จะสร้างผลงานในแต่ละนัดทำเอาแฟนบอลญี่ปุ่นถึงกับทึ่งในฝีเท้าไปตามๆกันโดยเฉพาะนัดล่าสุดมีเวลาในสนามไม่ถึง10นาทีจากทีมที่กำลังโดนนำอยู่ 1-0 นะครับจะแพ้อยู่แล้วนะฮะแต่ทางด้านซัปโปโรก็เปลี่ยนตัวสุภโชคลงไปในสนามนะครับเพียงแค่8นาทีสุภโชคสารชาติมิดฟิลด์อนาคตไกลของทีมชาติไทยกลับมีส่วนร่วมกับทั้ง2ประตูเลยนะครับพาทีมพลิกแซงชนะทีมกลางอย่างไซโซโอซาก้าไป2-1 โดยเฉพาะในนาทีบาปในนาทีที่94นะครับซึ่งเป็นทางด้านสุภโชคสารชาติแอสซิสต์ให้กับทางด้านกองหน้าเพื่อนร่วมทีมยิงประตูนะครับนี่แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าสุภโชคนั้นคือของจริงนะครับต้องการเวลาลงสนามเท่านั้นเองนะครับแต่ก็ยังไม่ได้มีชื่อออกสตาร์ทเป็นตัวจริงสักทีนะครับท่านผู้ชมกับผลงานที่ดีกว่านักเตะบางคนที่เป็นตัวจริงของซัปโปโรนะครับงานนี้มันก็กลับกลายเป็นว่างานเข้าของคอนโซลซัปโปโรซะแล้วนะครับหลังจากล่าสุดนะฮะทรานสเฟอร์มาเก็ตเว็บซึ่งเป็นตลาดกลางนะครับที่ออกมาให้ข้อมูลนักเตะชื่อดังระดับโลกและก็ได้อัปเดตข้อมูลสถานการณ์ล่าสุดค่าตัวของสุภโชคสารชาติกองหน้าดีกรีทีมชาติไทยที่มีมูลค่าพุ่งสูงขึ้นถึง1ล้านยูโรนะครับหลังทำผลงานสุดน่าทึ่งบนเวทีเจลีกของญี่ปุ่นลีกที่ถูกยกย่องให้เป็นลีกอันดับที่1ของเอเชียซึ่งก่อนที่จะย้ายจากไทยลีกไปสู่เจลีกสุภโชคก็มีค่าตัวอยู่ที่แค่ 600,000 ยูโรนะครับแต่หลังจากนี้ต่อไปสื่อคาดการณ์กันว่าค่าตัวของสุภโชคน่าจะพุ่งเกิน1ล้านยูโรขึ้นไปอีกอย่างแน่นอนนะครับด้วยผลงานที่สุดยอดขนาดนี้นะครับท่านผู้ชมดูกราฟเลยนะฮะขึ้นไปถึง1ล้านยูโรนะครับซึ่งในตอนนี้แน่นอนนะครับอาจจะเป็นเรื่องที่ดีของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดของคุณลุงเนวินชิดชอบนะครับท่านประธานสโมสรบุรีรัมย์นะครับเพราะเนื่องจากทางฝั่งของคอนโซเลซัปโปโรนะครับยืมตัวสุภโชคนะครับไม่ใช่ซื้อขาดนะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าหากทำผลงานดีถ้าหากซัปโปโรอยากจะซื้อขาดเนี่ยก็คงจะต้องจ่ายเงินเพิ่มขึ้นแล้วละครับท่านผู้ชมฉะนั้นตรงนี้นะครับสุภโชคสารชาติแน่นอนนะครับในอนาคตน่าจะได้ค้าแข้งในลีกเจลีกของญี่ปุ่นต่อไปแน่นอนผมเชื่อนะครับว่าทางฝั่งของสโมสรอื่นที่เห็นฝีเท้าของสุภโชคนั้นคงจะคิดแล้วนะครับว่าเล่นในเจลีกได้อย่างสบายๆนะครับอันนี้เรียกได้ว่าสุดยอดจริงๆนะฮะสำหรับสุภโชคสารชาติ พูดถึงสุภโชคหรือไม่ มิไฮโรเปรโตวิชเปิดใจหมดเปลือก 90+4 พลิกชนะเซเรโซโอซาก้าควันหลงหลังจากจบเกมฟุตบอลเจลีกแมตช์ที่ 28 ของฤดูกาล 2022 นะครับสุภโชคสารชาติกองกลางดีกรีทีมชาติไทยใช้เวลาในสนามไม่ถึง 10 นาทีพาต้นสกัดญี่ปุ่นฮอกไกโดคอนเซซัปโปโรเอาชนะเซเรโซโอซาก้า 2-1 แบบพลิกนรกนะครับเกือบที่จะแพ้อยู่แล้วโดยจากสถานการณ์ที่ทีมโดนนำ 1-0 ซึ่งสุภโชคมีส่วนร่วมกับทั้ง2ประตูซึ่งเป็นการสู่ประตูชัยชนะดังกล่าวด้วยนะครับโดยเฉพาะในนาทีที่ 90+4 ล่าสุดมิไฮโรเปรโตวิชกุนซือใหญ่จอมแท็กติกแห่งทัพซัปโปโรเปิดใจหมดเปลือกถึงสถานการณ์พลิกสู่ชัยชนะเหนือเซโซโอซาก้าอย่างน่าเหลือเชื่อโดยมิซ่ายกให้นักเตะทุกคนวิ่งสู้ฟัดและสู้กันได้อย่างยอดเยี่ยมลูกทีมของผมแสดงทัศนคติของการที่ไม่ยอมแพ้ออกมาไม่ว่าสถานการณ์จะเกิดอะไรขึ้นก็ตามพร้อมกับขอมอบ3คะแนนให้กับแฟนบอลซึ่งหนึ่งในนั้นก็พูดถึงสุภโชคสารชาติด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามแฟนบอลรอชมสุภโชคสารชาติแบบเต็มๆในเวลาที่มากกว่านี้อยู่นะครับมิชาก็ส่งให้ลงเล่นมากกว่า10นาทีหน่อยเถอะครับขอร้อง ผมว่ามันเป็นเกมที่เครียดสำหรับแฟนๆที่เข้ามาชมเกมนี้เป็นเรื่องที่ดีที่เราได้รับ3แต้มในสถานการณ์แบบนี้ขอชื่นชมนักเตะทุกคนที่วิ่งได้ดีและสู้กันได้ดีและลูกทีมของผมสามารถแสดงทัศนคติของการไม่ยอมแพ้ออกมาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมคิดว่านั่นเป็นสิ่งเดียวที่ดีเกี่ยวกับเกมในวันนี้นักเตะวิ่งและสู้ได้ดีกว่า2เกมที่เราเล่นมาวันนี้ผมขอมอบ3แต้มให้กับกองเชียร์ทุกคนที่เข้ามาชมเกมในวันนี้ โดยสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปนะครับสุภโชคสารชาติของพวกเรานะครับลุ้นลงสนามกับฮอกไกโดคอนเซียซัปโปโรที่จะเปิดบ้านรับการเยือนของจูโรอิวาตะในวันที่ 11 กันยายนนี้ที่สนามซัปโปโรโดมนะครับโอ้โห เจ้าก็ส่งเขาลงเล่นหลายกว่า10 นาทีแน่พ่อแม่พี่น้อง แชมป์เก่าช็อกฟอนเตเล่ร่วงจ่าฝูงโดนโซนันเมมเร่แซงดับในวันที่ไร้ชื่อของชนาธิป3เกมแล้วคาวาซากิฟอนโตเร่เจอโซนันเบมเร่ทำแซงอีกครั้งครับหลังถูกพลิกแซงชนะในช่วงท้ายเกม 2-1 ทั้งที่ขึ้นนำไปก่อนในครึ่งแรกทำให้ทีมแชมป์เก่าร่วงจ่าฝูงเรียบร้อยแล้วขณะที่ชนาธิปสงกระสินไร้ชื่อเป็นนัดที่3ติดต่อกันนะครับฟอนโตเล่นะครับของโทรุโอนิกิเกมนี้ก็ยังไม่ใส่ชื่อชนาธิปสงกระสินมิดฟิลด์ดีกรีทีมชาติไทยติดทีมเป็นนัดที่3แล้วนะครับติดต่อกันโดยไม่มีชื่อแม้กระทั่งตัวจริงและตัวสำรองนะครับซึ่งชนาธิปสงกระสินของพวกเราไม่ได้บาดเจ็บนะครับท่านผู้ชมแต่โทรุโอนิกิก็ไม่ได้จับใส่ชื่อเป็นตัวจริงและตัวสำรองเลยฉะนั้นอนาคตของชนาธิปมีปัญหาแล้วนะครับต้องลุ้นกันต่อไปโดยทางด้านของคาวาซากิฟอนโตเร่นะครับออกนำไปก่อน 1-0 นะครับในนาทีที่ 20 จากการยิงของเคอิชิเน่นะครับโดยจบครึ่งแรกนะครับฟอนโตเร่บุกนำโซนันเมเร่ 1-0 เมื่อเล่นต่อในครึ่งหลังเพียง5นาทีนะครับทางด้านโซนันเมเร่ตามมาตีเสมอนะครับจากการยิงของมาชิโนะ ซึ่งเป็นการสังหารจุดโทษนะครับก็ตามตีเสมอเป็น 1-1 ในนาทีที่ 52 นะครับจากนั้นนะครับในนาทีบาปนะฮะท่านผู้ชมในนาทีที่ 90+4 นะครับโซนันเบมาเร่พลิกแซง 2-1 เฉยเลยเมื่อซึกุโอกะนะครับแทงบอลจากแนวรับบอลเลยไปถึงยามาดะหลุดเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วไหลถวายผ่านให้กับฮิโรยุกิอาเบะสอดขึ้นมายิงระยะเผาผลไม่เหลือซากนะครับโดยเจ้าเกมนะครับ 90+4 นะครับเวลาไม่พอทำให้คาวาซากิฟรอนตาเร่แพ้ไปนะฮะ2-1 เฉยเลยนะฮะส่วนชนาธิปสงกระสินของพวกเรานะครับตอนนี้ก็ต้องเร่งทำฟอร์มให้ดีขึ้นมานะครับในการฝึกซ้อมเพื่อเข้าทาโทรุอุเนกิเพื่อที่ได้ลงสนามนะครับ กระหึ่มช้างศึกมาโน่เซอร์ไพรส์เรียกแข้งนอก 2+1 ฟีฟ่าเดย์กันยายนนี้ มาโน่โพกิ้งเตรียมนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับกับภารกิจสำคัญในศึกฟุตบอลคิงคัพตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์กันยายนนี้โดยทีมชาติไทยอันดับโลก 111 ของโลกมาเลเซีย 147 ของโลกตาจิกิสถาน 108 ของโลกเตรินิแดดแอนด์โตเบโก 101 ของโลก การแข่งขันจะจัดขึ้นที่เชียงใหม่ประเทศไทยตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์ตั้งแต่วันที่ 20 ถึงวันที่ 26 กันยายนนี้นะครับ โดยล่าสุดมีรายงานว่ามาโน่ โพลกิ้ง list ชื่อ 3 แข้งต่างแดนไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยนำมา 2 แข้งตัวรุกจากเจลีกชนาธิปสงกระสินแนวรุกจอมทัพจากสโมสรคาวาซากิฟรอนตาเร่และสุภโชคสารชาติมิดฟิลด์เชิงรุกที่กำลังสร้างชื่อกับ ฮอกไกโดคอนเซซัปโปโรส่วนอีกคนนะครับจากยุโรปเป็นการดึงตัวเข้าสู่ทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นครั้งแรกอย่าง นิโคลัส มิเคลสันฟูลแบ็กจอมบุกจากสโมสรโอบีโอเนเซ่ทีมในลีกสูงสุดของเดนมาร์ก ซึ่งทั้ง3คนนี้จะเข้าร่วมกับทีมชาติไทยอย่างแน่นอนนะครับเพราะการแข่งขันรายการดังกล่าวอยู่ในช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์ โดยการแข่งขันดังกล่าวมีผลอย่างมากต่อคะแนนฟีฟ่าแรงกิ้งโลกนะครับ มีผลต่อการจัดโถแบ่งสายเอเชียนคัพ 2023 อีกด้วยในรอบสุดท้ายที่จะมีการแข่งขันกันในปีหน้านะครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ 4 กันยายนนะครับ